สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> วันนี้เรามากินผัดแตงกวา ใส่ไข่ ใส่หมูกันเนาะจ๊ะเนาะ เครื่องปรุงก็มีรสดีมีน้ำตาลนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะกระเทียมสับ ซอสฝาเขียวน้ำมันหอยนะจ๊ะ นี่หมูจะใส่ไม่เยอะเพราะว่าน้องไม่ค่อยกินหมูเนาะจ๊ะ กินผักกันไข่จ้ะใช้ไข่สองฟองจ้ะ แตงกวาประมาณโลนึงนี่จ้ะ หั่นเยอะนิดนึงจ้ะใส่ห่อข้าวหลานไปทำงานด้วยจ้ะ หลานชอบห่อข้าวไปกินที่ทำงานจ้ะเพราะว่าอากาศมันร้อนเขาขี้เกียจออกไปหาซื้อกินนะจ๊ะเนาะก็เลยซ้ำห่อข้าวใส่ปิ่นโตเล็กๆให้เขาไปกินที่ทำงานจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือผัดกันเนาะจ้ะเนาะ มาทานด้วยกันเด้อจ้ะเพื่อนๆ ผัดแตงกวาใส่ไข่ใส่หมูจ้ะ ลมแรงนะจ๊ะวันนี้ กระเทียมเนี่ยน้องก็สับไม่ค่อยละเอียดหรอกนะจ๊ะชอบแบบนี้จ้ะ ปรุงเครื่องกันนะจ๊ะ น้ำมันหอยจ้า ใส่แทนน้ำปลานะจ๊ะซอสฝาเขียว จับกล้องเองก็ผัดเองนะจ๊ะ บางคนอาจจะถามว่ามีขากล้องไหม ครัวมันแคบนะจ๊ะ พอหามุมตั้งมันก็ส่องลงกระไม่ค่อยลงกระทะก็เลยต้องจับเองจ้ะ ผัดเยอะนิดนึงจ้ะ ใส่ห่อข้าวให้หลานไปทำงานด้วยนะจ๊ะ ยุคประหยัด เขาอากาศมันร้อนเขาก็ไม่ชอบออกไปหาซื้อกินนะจ๊ะ กลางวันมันร้อน พักก็ได้นั่งกินในที่ทำงานเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้สุกนะจ๊ะเนาะ แตงกวาผัดไข่ผัดหมูน้องก็สุกแล้วเด้อจ้ะ ถ้าเผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปให้น้องหน่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ค่ะ อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลก เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยเด้อจ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ะ ภาพอาจจะไหวหน่อยเพราะว่า <laughs> จับกล้องเองเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่ขากล้อง กล่าวขอบคุณแล้วก็ยังมีพูดต่อ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ะ สวัสดีค่ะ